อันนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะที่ปิ้งหมูอ่ะ
เอ้ย เฮ้ย อุ้ยไม่
<laughs>
ยำหัวปู
ถั่วพู
เขาน้ำลายเป็นไม่อยู่ดอ่ะ ปูเห็นไหมครับปูข้างข้างในมีเนื้อด้วย
ปกติเขาก็ไม่ค่อยกินกันหรอกมั้ง
เออเค็มจริงอ่ะ สวัสดีครับผมยุนนะครับวันนี้นะครับทรงก็พาผมมาอีกแล้วอ่ะที่ร้านอาหารน่ะ
ลึกมากกว่าจะเข้ามาแต่ว่ามันดังมากที่ลาดลีอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ตังเหรอ
ดังแซ่บเวอร์ลาดลี
แซ่บแบบโอเวอร์เหรอ
แซ่บแบบว่าแซ่บแบบอร่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย เธออยู่ตรงนี้เออวิวดีเนาะเขาชอบอันนี้มากนะ
มีที่นั่งด้วย ลงไปสิ
เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนดีกว่า
อันไหนแนะนำบ้างคะพอดีมาจากเน็ตอะค่ะ
ตำเกาเหลาทะเลค่ะแล้วก็ตำถาดยำหัวปียำถั่วพูค่ะ
เอายำถั่วพูค่ะเธออยากกินตำถาดไหม
ได้ได้หมดอ่ะ
เอาตำถาดปูปลาร้าก็ได้จ้ะหอมไก่อะไรอ่ะ
เออหอมมากเนาะ
ไก่อะไรคะ
ไก่ทอดซุปตาค่ะอันนี้คือขึ้นชื่อของร้านเลย
เอา เอาไก่ทอดซุปตา
ร้านชื่อเซฟเวอร์ใช่ไหมครับ
แซ่บเวอร์ลาลีค่ะ
อันไหนเซฟที่สุดหรอครับเมนูในวันนี้
ถ้าแซ่บสุดก็ตำปูปลาร้าเนี่ยแหละค่ะ
โบบาลา
เอ้ยมีปากเป็ดทอดด้วย
มีค่ะ
ไม่เอา
ปักเป็ดทอดไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ปักเป็ดไม่เอา
เขาเอามีหมกหน่อไม้ด้วยเหรอ
มีค่ะ
เอาหมกหน่อไม้ก็ได้ค่ะพอแล้วกินไม่หมด
สั่งกี่อย่างอ่ะ
ไม่เยอะนะ
ห้าหกหกอย่างค่ะ
หมดไหมเนี่ย
โมดเขาหิวมากอันนี้มันอดทนได้หรือเปล่าอ่ะน้ำหนักของเขาอ่ะถ้าตกลงไปเขาไม่มีเสื้อผ้านะ
แข็งแรงไหม ไปนอนชิวๆหน่อยดิขับไปที่บ้านไหม
เออเขาไม่อยากจะกลับบ้านแล้วอ่ะ
อันนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะที่ปิ้งหมูอ่ะ
เอ้ยเฮ้ย
เธอเขาลงมาด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาก่อนเขาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขานอนให้มันจบก่อนอย่าเพิ่งมา
ถ้าเธอกับเขาบวกกันร้อยถึงร้อยห้าสิบไหม
อันนี้อดทนได้ร้อยห้าสิบเหรอเธอเขาไม่แน่ใจ
ใช่ ลงขาหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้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 ที่บ้านอยากมีอันนี้สักอันนึง
เขาก็เดี๋ยวหมามานอนดิ
ไปดูที่อื่นกันไป
จะดีเหรอ
จริง
ไปเลยเหรอก่อนที่อาหารมาใช่ไหม
อืม เขารู้แล้ว
ฮะ
ร้านนี้อ่ะแบบรู้สึกแบบเหมือนเหมือนกันกับอันนี้ขอนแก่นทุกคนจำได้ไหมครับเมื่อก่อนนะผมไปเที่ยวขอนแก่นแล้วก็มาหากาแฟประมาณนี้นะครับแต่ว่าวันนั้นปิดใช่ไหมครับก็เลยผมก็นั่งเล่นชิวๆไม่ได้แต่วันนี้รู้สึกแบบคล้ายๆกันนะอยู่ตรงนี้มีปลาด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันดูก่อนว่ามีไหมห้าบาท สิบบาท อ้าว เอ้ยมี
อุ้ยอุ้ยมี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 อุ้ยมีมีมี โอ้
เมื่อกี้หายไปไหนหมด
โอ้โห เยอะนะ
รีบกินเลยนะ
ปลามีสีแบบนี้มันกินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้เพราะเคยดูข่าวมีคนบอกว่าปลาคาร์ฟใช่ไหมตายหมดบ่อใช่ป่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเสียดายก็เอามาทอดเอามาทำกิน
จริงเหรอ
อืมแต่มันไม่อร่อยอันนี้น่ากลัวกว่าอีกไม่มีอะไรกั้น
เออ
ดูดิ
โอ้โหน่ากลัวนะถ้าเรามาตอนเช้าใช่ไหมน่าจะนั่งได้นะแต่ไม่เป็นไรนั่งตรงนั้นก็ ก็โอเค อันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเหรอ สวยนะตำถาด
ปูปลาร้าจ้ะ
อือหือ
เธอเคยกินตำถาดไหม
ตำถาดเคยกินแต่ว่าไม่เคยกินแบบปูปลาร้าแบบเนี้ย
กินตำถาดใช่ไหม
อืม
รู้ไหมกินให้อร่อยต้องทำไง
ยังไง
มันต้องบิกกัน
ต้องมีเหรอ
อืม
อยากกินเป็นเลือกเอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันจะไม่อร่อยเขาเคยกินแบบไม่มีแล้ว
พอน้ำลายเป็นไม่อยู่ดอ่ะ น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืมกรอบอร่อยนะหมูสามชั้นอ่ะ
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อันนี้ปีกไก่ทอดใช่ไหม
อืม
อือหือทอดสวยนะอันนี้อะไรหรอครับ
ตำถั่วพู
ยำหัวปู
ถั่วพู
ข้างในมีอะไรบ้างอ่ะหัวปีเหรอ
ถั่วถั่ว ถั่วพู
อือหือ
อืม
กินเก่งนะเนี่ยวันเนี้ยส้มตำเนี่ยแบบ signature ร้านนี้นะครับทุกคน
อืมกินคำใหญ่ๆหนึ่งสองสาม
ทำไมต้องนับหนึ่งสองสามด้วยอ่ะอยู่ตรงนี้มีกุ้งด้วยปลาหมึกด้วยต้องกินรวมกันอย่างเงี้ยอร่อยนะครับเนี่ย
หมกหน่อไม้
อืมอยู่ตรงนี้แบบส้มตำอร่อยนะน้ำลายแบบเกิดเลยอ่ะ อือหือปักเป็ดมันไม่เหลือให้เขาเลยอ่ะ
อ้าวเธอบอกไม่กินไม่ใช่เหรอ อร่อยไหม
อืม อันนี้ทอดยังไงอ่ะอร่อยนะ
ไก่ทอดซุปเปอร์สตาร์
ทำไมตั้งชื่อซุปเปอร์สตาร์ด้วยอ่ะ
ชื่อซุปตา
ปูเห็นไหมครับปูข้างข้างในมีเนื้อด้วย
เธอ
หืม
คนอื่นเขารู้จักหมดเลยมีแต่เธอไม่รู้จัก
ปกติปูปลาร้ามันปูมันไม่มีเนื้อเท่าไหร่ไง
ปกติเขาก็ไม่ค่อยกินกันหรอกมั้ง มันเค็ม
เออเค็มจริงอะ เธอไม่เคยกินเลยอะหน่อไม้อันเนี้ย
เขาดูใน YouTube มา มีคนชอบแบบทำกินหมกหน่อไม้อะไรเงี้ยเขาก็หมกหน่อไม้เขาก็อยากลองกินบ้าง
จริงเหรอ
เออคนอีสานไงกินกับข้าวเหนียวหมกหน่อไม้เขาก็อยากกินบ้างหนึ่งสองสาม
ทำไมต้องหนึ่งสองสามอะ
ร้อน
รสชาติเป็นยังไงบ้างอะเขาแปลกๆนะอธิบายยากอะ
เฮ้ยไม่ต้องตีดอกมันเป็น herb herb เดี๋ยวกินไปนะเดี๋ยวเขาจะไปนอนเล่นแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
พักท้องหน่อย
ปกติมันกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปนอนนอนแน่นนะไม่ใช่มันกินนิดเดียวเราก็ไปนอนแน่นนะจ๊ะทำไมเธอไม่หาให้แบบร้านอาหารอร่อยกับท่องเที่ยวเยอะอย่างเงี้ยเขาชอบอ่ะ
มันก็หายากนะเธอรู้สึกว่าเธอจะชอบกินตำถาดนะ
อร่อยเนาะยำถั่วปูรู้สึกแบบยำหัวปีของลุงแอมนะ
เธอต้องกินกับไข่ จริงๆคนอื่นเขากินกับข้าวนะเนี่ยเราไม่มีข้าวเลย
ถ้ากินกับข้าวอ่ะมันอิ่มแล้วไง กินกับข้าวเยอะไม่ได้ไงทุกคนวันนี้ไฮไลท์คืออันนี้นะครับ
เธอ
เนี่ย
ไก่ย่างคุณตา
อืมหน้าตาเหมือนไก่ย่างธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ใช่นะข้างนอกอะมีรู้สึกเหมือนแบบแบบบนชนนะแบบกดทิ้งแบบทำให้แบบเหมือนบนชนนะครับทุกคนมันอร่อยอ่ะ
หวานหวาน
อืม วันนี้เราไม่รีบกลับบ้านนะ
อยู่ที่ห้าชั่วโมงไหม <laughs> อยู่กี่ชั่วโมง
กินแล้วก็กลับ
<laughs>
เธออยากอยู่ที่นี่ชุยๆใช่ไหม ได้กินข้าวให้แบบอร่อยอร่อยก่อนเดี๋ยวเขาก็กลับกลับบ้านให้ช้าช่วงนี้อ่ะผมจะลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมครับ
แล้วแต่ว่าสั่งมาหกอย่าง
กินเยอะอย่างนี้ได้เพราะว่ายี่สิบชั่วโมงไม่กินอะไรเลย
อันนี้เธอไปเอาจากไหนมา
ที่เกาหลีดังมากอะลดน้ำหนักวิธีเนี้ยหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับกินข้าวแค่สี่ชั่วโมงเองนะจริงๆสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ว่า กินข้าวครั้งนี้ครั้งหนึ่งเราก็ไม่อิ่มแล้วอะไม่อยากกินอะไรเนี่ยผมจะเริ่มจะไดเอทสามวันนะครับแต่ว่าลดน้ำหนักหนึ่งกิโลแล้วตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเมื่อก่อนเขาบอกแล้วไงเธออยากกินอะไรก็ต้องกินพร้อมกับเขาไม่ต้องแอบกินคนเดียวตอนดึกๆอย่างเงี้ยช่อง
จริงเหรอ
ryun time ก็กินเยอะ ryun time to eat ก็กินเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าไม่อ้วนขึ้นเท่าไหร่เพราะว่ากินข้าวแค่สี่ชั่วโมงเอง
ยูนทำตัวอีทเมนูน่ากินอะไรดีอ่ะ
วันหนึ่ง ไม่ต้องคิดก่อนกินคิดตอนนี้ก่อนเธอจะกินให้แบบอิ่มๆก่อน ตรงนี้ไม่ต้องกลัวก็ได้นะน้ำมันเตี้ยไงเห็นไหม
อ๋อแต่เสื้อจะเปื้อนนะ เธอไปบายใครอะไม่เห็นมีใคร
ช่วงนี้แบบที่เกาหลีอากาศหนาวใช่ไหมใครๆก็บอกว่าอยู่ที่บ้านน่ะ ไม่อยากจะไปไหนเพราะว่ามันหิมะด้วยนะช่วงนี้นะตอนหิมะขับรถลำบากนะ
อืม
เขาจะกำลังจะอธิบายให้นะ
เธอรู้ไหมนี่เป็นการอัด YouTube ครั้งแรกของเธอที่เธอนอนไปด้วยแล้วเธอก็คุยไปด้วยเนี่ยเด้
อ๋อ <laughs> มันชิวว่ะจริงๆชิวมากอ่ะชิวเพราะว่าอะไรรู้ปะหนึ่งกินข้าวอิ่มแล้วก็สองเราไม่มาเที่ยวนานๆทีเธอโน้นตรงนู้นก่อนน้องชูชูตรงนู้นไปห้ามเข้ามาที่นี่เธอขาขาเธอหนึ่งขาเข้ามาแล้วนะเขาบอกว่าห้ามลงมาไงเธออย่าเพิ่ง ขาออกก่อนขาออกก่อนสองขาอย่างเดียวก็มาสามสิบกิโลแล้ว เธอ เธอเราอายุสามสิบปีแล้วนะ
ทำไม
ไม่ใช่เล่นกันอย่างนี้ได้แล้วนะ
เขาจะลน
ไป ไป นี่ทุกคนเห็นไหมครับ ส้มบอกว่าอิ่มแล้วไง นั่งเล่นกับผมแป๊บเดียวแล้วก็ไปกินอีก โอ้โห เธอ ดูจานดีทุกคน
แล้วหมดแล้ว
อย่างนี้สั่งหกหกอย่างก็คุ้มไหมจ๊ะ
คุ้มอ่ะ คุณเธอเลี้ยงนะ
เขาไม่เอากระเป๋าตังค์เขากระเป๋าตังค์ไม่เอามา
เขาไม่มีตังค์ เขาไม่มีตังค์เขาไม่มีโทรศัพท์ด้วย
เท่าไหร่นะ
ให้ถ่ายหกอย่าง
หนึ่งพัน หนึ่งพัน
จริงๆก็ไม่แพงนะ
เท่าไหร่
เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท
จริงเหรอ ดูหน่อยดิดูหน่อยดิ
จริง ดูดิ อ่านออกเหรอ
เห็นไหมเจ็ดร้อยเอ้ยเอ้ย
เธอ
ไม่ใช่ นี่ ทุกคนจริงนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทอ่ะ
เธอเดี๋ยวไปกินไอติมกันมีไอติมไอ้นี่ด้วยนะไอติมชาไข่มุก
เธอ ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ไปกินไหมอะ
ตรงไหน
นู่นไง
ได้ได้ได้
เธอเอานี่ไหมบัวลอย
ได้
กินไอติมไหมเขาเพิ่งเคยกินไอติมบัวลอยนะ
กินเยอะๆคือ
อ้าวไหนว่าเธอบอกจะกินไง
อิ่มแล้วว่ามันเต็มท้องอ่ะ กินเยอะขนาดนั้นเธอก็กินไอติมได้อีกเหรอ วันนี้นะครับทุกคนกินข้าวที่ร้านอาหารเสร็จแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ดีนะครับทุกคนอาหารก็อร่อยวิวก็ดีนั่งแบบชิลๆได้ มันทุกอย่างอ่ะมีหลายอย่างมันแบบดีทุกอย่าง เดี๋ยวถ้าคนที่อยู่บ้านแถวแถวราลีอ่ะผมก็แนะนำให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ มากับครอบครัวอย่างเงี้ยน่าจะ ดีนะอืมอยากจะแนะนำให้แบบร้านอาหารอร่อยอร่อยหรือว่าให้เราไปเที่ยวเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ
ชอบอืม
โอเคนะครับวันนี้แค่นี้กันนะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ